สวัสดีค่ะ Story of Love สายฝอสายเลาะค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ก็มากราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีคนติดตาม 500 แล้วนะคะ 500 กว่าคนแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็เหลือที่เป็นคนที่แบบว่าไปดูคลิปของเรานะคะ มันต้องครบ 3,000 นะคะ ตอนนี้ก็พันกว่าๆ ยังไงก็ช่วยกดดูคลิปเก่าๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เหมือนเติบโตไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็ยังไงก็ฝากให้ดูคลิปเก่าๆ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นช่วย support แล้วก็ช่วยสนับสนุนช่องสายฝอสายเลาะของเรานะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็มาฉลอง 500 follower กันนะคะ ทุกคน 500 คนติดตามกันนะคะ ทุกคน วิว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 วันนั้นก็ให้รอนเต้นให้ดูแล้วนะคะ เป็นไงมั่งการเต้นของรอน <laughs> เราก็ขำขำเต้นมาเราก็บอกว่าฉันเหนื่อยมากเลยนะเนี่ยจะทำเพื่อเธอแล้วก็ FC ของเธอเลยนะเนี่ย <laughs> รอนน่ารักมาก สนับสนุนทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าเมียอยากทำอะไรก็คือสนับสนุนทุกอย่าง ก็นั่นแหละเป็นสิ่งดีๆ ที่คู่ชีวิตของเราก็คือมีให้กัน แล้วก็ยังไงก็ฝากขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ติดตาม แล้วก็ยังไงก็เหลืออีกอย่างหนึ่งกดดูคลิปเก่าๆ เพื่อให้ยอดวิวมันได้ 1,300 นะคะ รอเหลืออีกครึ่งหนึ่งได้มาครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย